ฟังด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดการประําวันที่17ตุลาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคำเหม็นกระเจิงเพราะมีรายงานออกมาครับย่านเกราะคลุมประชิดภาคตะวันออกที่ก็ทําเอานั้นคำเหม็นไม่กล้าต่อกรกับไทยเราแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับหุนเซนถนึงกับออกมาเดือดชูธงท้ารบไทยหลังจากที่โดนทั้งเกาหลีโดนทั้งสหรัฐรุมอยู่ในตอนนี้แต่ว่าแทนที่จะไปตอบโต้กับเกาหลีตอบโต้กับอเมริกา กลายเป็นว่ามาตอบโต้กับไทยเราครับแล้วเหมือนส่งสัญญาณเป็นลางบอกเหตุซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงครับบ้านนองจานบ้านนอยงยาแก้วกลายเป็นว่าตอนนี้ความคืบหน้าของเราเกือบ100%โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดบริเวณพื้นที่แนวชายแดนไทยของเรากันก่อนโดยเฉพาะัืนที่กองทััีภาคที่1ครับก็ได้มีการออกมาแฉเล่เห์เลี่ยมเขมรว่ามีการเตรียม a c t ิ้งนำคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่จังหวัด บันเตยมินเจยหรือว่าบ้านหนองยาแก้วซึ่งกรณีนี้ครับกองทัพภาคที่หนึ่งเองก็ได้มีการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดออกมาเกี่ยวกับความมั่นคงตามแนวชายแดนโดยเฉพาะฝ่ายกัมพูชาครับก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของมวลชนประมาณ15-20คนร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารและก็ตชดเฝ้าระวังครับส่วนบริเวณบ้านหนองยาแก้วนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ขมประมาณ20-25นาย แล้วก็คาดว่าในจังหวัดบันเตยเมอนเจยเขมรจะมีการน,นาําคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่ติดตามเรื่องของสุขภาพประชาชนที่มีการได้รับผลกระทบจากกรณีที่ไทยเราสร้างเสียงดังก่อกวนอ้างว่ามันไปกระทบสุขภาพจิตของชาวเขมรเองโอ้โหอ่อนไหวมากๆนะครับและก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขมรสร้างเรื่องโกหกได้เก่งจริงๆเป็นการรับเดตออกมาของกองรับพาาที่1ครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเก็บวุหรุระเบิดนั้นตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ภาพรวมปลอดภัยนะครับเตรียมที่จะมอบพื้นที่ให้กับพี่น้องชา้ไทยของเราบริเวณบ้นบานหนองยาแก้วได้มีที่ทํากินอีกครั้งหนึ่งหลังจากโดนยึดมาเนี่ย40ปีและหลังจากนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ไทยเราฝ่ายความมั่รคงไทยเราก็จะเตรียมรุกค,คืบเข้าตรวจคนวัตถุระเบิดที่คาดว่าจะตกค้างในบริเวณบ้นบานหนองจานในห่วงต่อไป แล้วก็มีการปรับปรุงบังเกอร์ครับจำนวนทั้งหมดเนี่ยเจแห่งรวมไปถึงหลุมหลบภัยสําหรับประชาชนครับก็มีจํานวน6แห่งซึ่งก็ยังมีข่าวดีหนึ่งเกี่ยวกับบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วก็คือตอนนี้พื้นที่บ้านหนองจานครับฝ่ายไทยเราสามารถยึดคืนมาได้แล้ว60ไร่เหลืออีกเพียงแค่6กไร่เท่านั้นส่วนพื้นที่บ้านหนองยาแก้วเองก็สามารถยึดได้แล้ว100ยไร่นะครับเหลือมีแค่25ไร่เท่านั้น ตอนนี้ก็ใกล้เคลียร์เบอดี้เสร็จแล้วก็จ่อที่จะนำตู้คอนเทนเนอร์อนั้นมาลงเพิ่มเพื่อที่จะปิดตายขเมนกันเลยทีเดียวอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับโซนกองรับภาคที่1น,นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะพอเริ่มลุกคืบเข้ากลายเป็นว่าเราก็สามารถทําได้นะครับขเมนก็ไม่ได้มีการมาตอบโต้แต่อย่างใด โดยเฉพาะพื้นที่ที่เราสามารถยึดได้เนี่ยเรียกว่าส่งต่อส่งคืนพี่น้องชาวไทยเรากันเลยทีเดียวหลังจากโดเนเขมรยึดมาประมาณ40ปีได้นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของกองทัพภาคที่1น,นะครับมาต่อกันที่อีกฝักฝางหนึ่ง ็นโซนกองรับพัดที่2กันบ้างนะครับก็มีการสรุปสถานการณ์ออกมาเช่นเดียวกันโดยภาพรวมของเหตุการณ์นะครับมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาตรวจพบโดนครับบินตรวจการอำเภอบ้านกรวดเนี่ยสิาลำช่องโอบก6ลำครับพื้นที่ปราสาทต,ตาควาย6ลำอีกทั้งยังตรวจพบรถบรรทุก1คันกำลังมุ่งหน้าเข้าพื้นที่ชายแดนซึ่งก็าคาดว่าจะเป็นการสับเปลี่ยนกําลังด้วย โดยตอนนี้ครับปัจจุบันกองกาลังทั้งสองฝ่ายทั้งไทยแล้วก็เขมรก็ยังคงวางกําลังตามหน้าที่มั่นเดิมและก็มีความพร้อมในการปฏิบัติต,ตอบโต้ตามสถานการณ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กองทัพอเครักอัปเดตออกมาแต่มันยังมีจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซึ่งก็ถือว,ว่าเมขมรค่อนข้างหย่อนกับพื้นที่ตรงนั้นพอสมควรเลยแล้วล่าสุดครับมีรายงานออกมาก,กับโซนภาคตะวันออกของไทยเราซึ่งก็เรียกว,ว่าเป็นภาพที่อยากเห็นมากๆนะครับทหารไทยเราเนี่ย เปิดทางเข้าสู่ชายแดนขมรตรงพื้นที่ธมอดาจังหวัดโพธิสัตว์ที่อยู่ใกล้กับจังหวัดตราดของเรานั่นเองพร้อมกับมีการเอายานเกราะร้อยางเนี่ยขึ้นไปด้วยแล้วก็มีภาพรวมหนึ่งคลิปออกมาครับที่ทหารไทยเรานั้นสร้างถนนประชิดชายแดนธมอดาจังหวัดโพธิสัตว์ของขมรเองแล้วก็จะมีด่านขมรครับเข้ามาพูดคุยบอกว่าขอให้ไทยเราย้ายลวดหนามออกไปแต่ว่าด่านไทยเราปฏิเสธนะครับไม่ได้มีการยอมขมรแต่อย่างใดนะแล้วฉากหลังเนี่ยที่มันพีคที่สุดก็คือ ยานเกราะล้อยางหนึ่งคันนะครับขึ้นไปคุ้มกันส่วนที่ดำดันนด้วยก็เรียกว่าเราไม่ประมาทนะเพราะถ้าเกิดขมิ้นตูมตามขึ้นมาเนี่ยเราก็มียานเกราะที่จะตอบโต้ตอบสวนได้เพราะว่าพื้นที่แถวนั้นเนี่ยมันเป็นฐานของขมเ้นนะครับเราเป็นฝ่ายที่ตัดสนเข้าไปในเขตแดนของไทยเราซึ่งการที่เราทําแบบนี้ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมนะครับรู้ทันเล่เหลี่ยมของขมิ้นได้ดีแล้วเท่าที่ฟังดูจากหลายๆายเสียงเนี่ยถ้าเทียบความมึนของนานขมิ้นทั้งประเทศนะแถวโซนจันทบุรีโซนตราดเนี่ยก็ถือว่ามึนน้ออยยสุด่่างที ทหารแนวหน้าหลายๆคนเนี่ยมีการเล่าออกมานะครับเป็นเสียงที่สะท้อนถึงแนวชายแดนแต่ว่ามึนน้อยไม่ใช่ว่าไม่มึนแต่ก็มึนน้อยกว่าภาคที่2ภาคที่1แหละโดยเฉพาะภาค2เนี่ยโอ้โหเขมรมึ่นมากนะครับก่อกวนเราแบบได้ทุกวี่ทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโซนจังหวัดตราดนั้นก็คงจะน้อยอยู่ซึ่งเราก็เอาอยานเกราะล้อ,อยางครับไปคุมประชิดตามแนวชายแดนเลยและก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานจากทางฝั่งของเขมรครับ มีการชี้แจงออกมาเลยว่ากรณีที่พูดคุยกับทหารไทยเราในพื้นที่ทมอดาจังหวัดพุทธ,ธิษัตร์นั้นซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยได้ตัดถนนในดินแดนของตัวเองครับไม่ใช่ถนนในดินแดนของกัมพูชาเลยแต่อย่างใดแล้วการสร้างถนนดังกล่าวนั้นฐานกัมพูชาก็ประจำอยู่ในพื้นที่ด้วยได้โปรดอย่าเข้าใจผิดแล้วก็อย่าแชร์โตอ,อันนี้เป็นสิ่งที่เขมินโต้แย้งมานะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นดินแดนของไทยเราเอาก็ยอมรับแหละก็เป็นของไทยอยู่แล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ ในเรื่องของความพิาพาทเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพิาพาทกันเป็นจุดๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาสิโนแต่เราเองก็จะปล่อยรวมไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราปล่อยหลวมไปก็ยังที่เห็นเลยครับขเขมรมีการตัดเส้นทางน้ําใหม่กินดินแดนของไทยเราเนี่ยโอ้โหไปเกือบ11ไร่นะครับยังดีที่เราสามารถยึดคืนเอามาได้แล้วกับพื้นที่ในส่วนนี้ก็ต้องชื่นชมพี่น้องด่านได้เราทุกคนด้วยที่อยู่ในแนวหน้า ทางพื้นที่กองทัพภาคที่1เองพื้นที่กองทัพภาคที่2เองแล้วก็พื้นที่โซนจังหวัดตราดจันทบุรีแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เหมือนเป็นประเด็นร้อนของขมเหในตอนนี้แล้วก็ปลุกความฮึกเหมิมของแนวหน้าขมเ็นด้วยเพราะล่าสุดฮุนเซนครับมีการขู่ว่าจะไม่มีการให้อภัยอีกต่อไปถ้าเกิดว่าไทยเรากล้าละเมิดกัมพูชาอีกครั้งหนึง่งซึ่งก็มีการเตือนว่าวันนี้เนี่ยสถานการณ์อาจจะเลวร้ายเกิดขึ้นโดยจะมีการเผยแพร่คำภาษาฉบับเต็มเร็วๆนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สื่อของเขมรนะครับตีข่าวใหญ่ออกมาว่าสำนักข่าว s b m News ของกัมพูชานั้นมีการโพสต์ข้อความระบุว่าถึงเวลาแล้วที่กัมพูชาเนี่ยต้องตอบโต้ฮุนเซนประกาศว่าจะไม่มีการให้อภัยอีกต่อไปหากว่าไทยกล้าละเมิดกัมพูชาอีกครั้งและว,วันนี้อาจจะมีสถานการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นแล้วพอมีโพสต์นี้เกิดขึ้นมาครับหลังจากนั้นไม่นานหน่วยทหาร B HQ ของเขมรและก็ทหารบ้านอีแต่เนี่ยที่ใส่รองเท้าอีแตะนะครับมีการประสานเสียงกัน ว่าพร้อมรับออเดอร์คำสั่งรบจากสมเด็จฮุนเซนขอแค่สั่งมาก็พร้อมเข้าตีทันทีแล้วก็ยังมีหลายตัวหลายโพสท,ที่แชร์ต่อไปนะครับบอกว่าบางครั้งเนี่ยก็รอไม่ได้แล้วที่จะเข้าตีอันนี้เป็นสิ่งที่ทหารเขมรครับสะท้อนคำพูดของฮุนเซนนะว่าจะยอมไม่ได้ยังไงก็ไม่ยอมก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเราเองเนี่ย พันธมิตรเริ่มมีนะครับโดยเฉพาะเกาหลีใต้ที่ล่าสุดนั้นมีการร่วมมือกับไทยเราจับมือกับไทยเราครับปราบปรามสกแกมเมอร์ในกัมพูชาแล้วประธานาธิบดีของเกาหลีเองก็มีการกล่าวเชิงด้วยนะครับว่าเกาหลีใต้นั้นไม่เคยลืมที่ไทยช่วยรบในสงครามเกาหลีเมื่อ70กว่าปีก่อนเนี่ย โดยไทยเราครับเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียเลยนะที่ส่งความช่วยเหลือไปยังเกาหลีใต้แล้วก็มีการส่งข้าวเนี่ยเป็นจํานวนเยอะมากหลายล้านตันเลยและในช่วงนั้นเศรษฐกิจกของไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้ดี นะครับเป็นประเทศที่ยังไม่ได้มีเงินถุงเงินถังขนาดนั้นแต่ว่าเราส่งความช่วยเหลือไปให้กับเกาหลีบวกกับส่งดหานไปประมาณ6,800นนายที่ประจําการอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเราประจําการอยู่น่าจะประมาณเกือบ20ปีได้ถึงกับมีอนุสาวรีย์ของฐานไทยเราครับที่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ก็ไม่แปลกใจที่เกาหลีจะจับมือขอความร่วมมือกับไทยเราปราบปรามสแกมเมอร์แต่ว่าแค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับฮุนเซนเนี่ยมีการออกมาบอกว่า จะไม่ยอมไทยอีกแล้วฮุนมานเนตลูกชายของฮุนเซนครับที่อยู่ในตําแหน่งนายกตอนนี้เนี่ยก็มีการออกมาบอกเหมือนกันซึ่งเป็นการฝากบอกผู้นําของเกาหลีใต้นะครับว่ากัมพูชาไม่ต้องการให้เพื่อนบ้านช่วยปราบปามสแกมเมอร์พร้อมกับหนีบแนมไทยเราครับว่าแก้ปัญหาในประเทศตัวเองก่อน อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ขมรนะครับเริ่มมีกระดีกระดาษมากขึ้นโดยเฉพาะสองพ่อลูกเนี่ยเหมือนมีนัยยะอะไรแฝงหรือเปล่านะครับจะมีการสร้างสถานการณ์อะไรอีกไหมก็คงต้องรอติดตามกันแต่ว่าสิ่งที่เราต้องจับตามากที่สุดนั้นกัมพูชาครับเหมือนจะสร้างประเด็นอะไรมาเบี่ยงเบนประเด็นข่าวที่มีการปราบปรามแกมเมอร์และก็การอายัดเงินสีเทาของคนใกล้ชิดหุนเซนเองที่ทั้งโลกนั้นต่างลงข่าวนี้ครับแล้วก็สร้างความอับอายขายหน้ามากๆในวิธีนา,นาชาติ เรียกว่าเครดิตเนี่ยลงมาเป็นศูนย์เลยทีเดียวบวกกับการที่เกาหลีใต้การที่อังกฤษและก็อเมริกาเล่นงานคเมมต์นหนักขนาดนี้นะครับแต่ว่าขเมนเงียบที่จะตอบโต้กับชาติหมหาอำนาจ แล้วฮุนเซนก็ดึงดันครับมาหาเรื่องเปิดฉากกับไทยเฉยเลยก็น่าจะอยากจะกรบกระแสแหละเพราะว่ากระแสปาร,ร์ตีแกมเมอร์เนี่ยที่อเมริกามาเล่นอังกฤษมาเล่นเกาหลีมาเล่นคือมันใหญ่จริงๆนะครับแต่สุดท้ายผล,ผลผลเนี่ยมันก็มาตกที่ไทยเราฮุนเซนอยากจะลโลกกับไทยเราซะแล้วก็เดี๋ยวต้องรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมเชื่อว่าตลอดแนวชายแดนเลยนะที่ยาวกับเขมเมดร700 800ร้800ู เราพร้อมมากๆที่จะเอาแผ่นดินคืนซึ่งก็รอชมรออัปเดตกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอยษยอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย